สวัสดีครับ สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV Design Sport ที่มาพร้อมขุมพลังเทอร์โบ วันนี้เราขอเสนอ Mazda ซี เอ็กซ์ เก้า สองจุดสาม DISI Turbo ปี สองพันแปด สุดยอด SUV ที่ให้สมรรถนะไม่แพ้ใคร คันนี้คือรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสาม ลิตร พร้อมเทอร์โบ ให้พละกำลังและอัตราเร่งที่เร้าใจ เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบสอง กิโลเมตร แต่เรายืนยันว่าเครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างสมบูรณ์ รถขับดีมาก พร้อมลุยต่อได้เลย รถไม่เคยติดแก๊ส ภายในสวยงาม เบาะหนังรักษาอย่างดี เอกสารครบพร้อมโอน ออปชั่นที่ได้ความสะดวกสบายครบ ภายในสวยพร้อมเบาะปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมระบบแผนที่นำทาง หรือ Navigator ดีไซน์ภายนอกยังคงความสปอร์ตและดูทันสมัยไม่ตกยุค รถคันนี้ถือเป็นรถที่ปัจจุบันคุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาที่คุ้มค่ามาก ราคาพิเศษ ถูกเหลือเชื่อสำหรับรถ SUV Turbo ราคาขายเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทถ้วน เงื่อนไขทางการเงินที่ง่ายสุดๆ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มวงเงิน และลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ ผ่อนเริ่มต้นสบายๆ เพียง สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาทต่อเดือน ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว Mazda ซี เอ็กซ์ เก้า สองจุดสาม DISI Turbo ปี สองพันแปด คันนี้ คือโอกาสในการเป็นเจ้าของ SUV ที่มีสมรรถนะสูงในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุด รถแกร่ง เทอร์โบแน่น ติดต่อสอบถามด่วน และนัดทดลองขับพละกำลังเทอร์โบได้เลยครับ